เสียงดังอยู่เต็มๆมื้อนี้ยายต้องปอนพี่ต้องปอนก็เลยนั่งอยู่ทั้งเถียงนาเนาะค่ะเนาะนั่งอยู่ทั้งเถียงนามื้อนี้ลมคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ชาวเชียร์เอเตอร์ค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจขอบคุณคุณสีใสมาลัยทานเนาะค่ะ อาท้องปอนอันบ่ซื้อบ่ครบก็ขอตรวจก่อน คิดฮอด คิดฮอดเห็นป่า เลนะ อายบ่กันเนาะค่ะทักทายกันอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไสก็เห็นกันก็ได้ เว้ากันเนาะค่ะเนาะ ทางเขาบ่เปิดบ้านก็บ่ได้มีคำบอกน้องไรพงก็สวัสดีครับเนาะค่ะเพิ่นก็หาหญ้าอยู่ข้างกระท่อมเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณวัชรีเนาะค่ะคุณคิด แสบดีเนาะค่ะเนาะ ซุปได้ด้วยเหรอครับพนะโอ้ยก็ได้เนาะค่ะเนาะโอ้ยแสดงว่าน้องจะพุ่งพระท่านได้เคยซุปเนาะค่ะซุปแล้วก็ใส่ข้าวคั่วหัวหอม โชคดี เด้อละอายฝากเป็นความหมายจับมืออายเบาเบา โอ้คำจากันเนาะค่ะก็คิดฮอดกันคือเก่าคือเดิมแล้วค่ะเด้อไปพอกันอยู่ใส่บ้านหลังใดกันเฮาก็ทักทายกันเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อค่ะเด้อนอนนาเนาะค่ะเนาะ ให้โชคดีมีชัยด้วยค่ะคุณนิโรบนคุณไข่ตุ๋นแฟมิลี่ก็สวัสดีค่ะแวะมาทักทายให้กำลังใจ อานังสาเพื่อนๆอาจิตหาเพ่งกับว่ามีจ้าเพ่งพี่น้อง ลองสวัสดีจ้าคุณสีใสมาลัยทานเนาะค่ะสวัสดีทักทายกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดก็ยัง ลูกเรือว่าท่านนี่กบก็ทักทายกันเนาะค่ะเนาะไปเนาะบ้านน้องรัชพงษ์เนาะค่ะเนาะ หาหญ้าฮ้อนแดดบ่เนาะอยู่บ้านพี่ต้องปอนลมแห้งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ลมแห้ง คือสิแม่นลมสวัสดีจ้าคุณสีใสมาลัยทานเนาะค่ะสวัสดีทักทายกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดก็ยัง ลูกเรือว่าท่านนี่กบก็ทักทายกันเนาะค่ะเนาะลูกหลานมา มาเอาบุญเนาะค่ะเนาะก็สิได้ ทุบ้าน ลม เอ้ยลม ลม วันนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องเป็นมื้อที่สองที่ยายทองปอนเปิดบ้าน <coughs> แซ่บดีเนาะค่ะเนาะ ซุปได้ด้วยเหรอครับพะนะโอ้ยก็ได้เนาะค่ะเนาะโอ้ยแสดงว่าน้องจะพุ่งพระท่านได้เคยซุปเนาะค่ะซุปแล้วก็ใส่ข้าวคั่วหัวหอม สมหวังยุพินเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะยินดีต้อนรับด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณท่าน เอ ไอ มากๆนะคะขอบคุณคุณไข่ตุนแฟมิลี่เนาะค่ะขอบคุณคุณวัชรีขอบคุณคุณน้องรัชพงษ์มากๆนะคะขอบคุณคุณเอ้ยวันนี้รู้สึกว่าลมแห้งคือสิแม่นลมเอาฝนเนาะค่ะเนาะ ลมเอาฝนคนว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าแม่ทองปอนยายทองปอนกับติมวนอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะมวนอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันยังบ่ทันได้ทักทายเนาะค่ะเนาะมีแต่มารับชมเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้ทองปอน คุณสำลิดสวัสดีค่ะแล้วก็กำลังรับชมนะคะเพิ่นก็เลยบ่ได้มาทักทายเนาะค่ะเนาะ สะดวกก็เข้ามาทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อคุณไพจิตรศรีใสเนาะค่ะเนาะกำลังรับชมคุณ ก็เข้ามาทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อคุณลุงวันพาเพื่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็คุณสีแพรเนาะค่ะคุณสีแพรอ่อนเซตุเนาะค่ะเนาะ แห้งแห้งเนาะค่ะเนาะ ทางบ่ายก็ล้มค่อยๆเนาะค่ะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศภาคอีสานเนาะค่ะเด้อภาคอีสานเนาะค่ะเนาะเอาไฟเด้อค่ะเด้อบ่เห็นชื่อก็จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อทักทายกันได้เนาะค่ะ เราก็เป็นกำลังใจให้กันคนเปื่อนคือกันเนาะค่ะ <coughs> หันเฮาบ่ได้กินก็เกินฮอดเปื่อนๆเนาะเว้าก็บ่คือเขาเด้พี่น้อง <laughs> คิดหาคำเว้าอันใดก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ สายลมโอนโบกโยกย้ายไปมา วันก็คิดว่าเป็นหยังกันเนาะค่ะเนาะ ทักกันอยู่ใน อยู่ คอมเมนต์หลังบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่เข้ามาหน้าบ้านเป็นกำลังใจให้ยายทองปอนเนาะค่ะ ก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะคุณบุญทินรับรับชมอยู่ทางไหนเนาะค่ะคุณบุญทินเนาะค่ะเนาะขออนุญาตเนาะค่ะรับชมอยู่หูจักกันหูจักเพื่อนมีเพื่อนมีหมู่เนาะค่ะอืม มีเพื่อนหลายก็หูจักกันหลายเนาะค่ะเนาะอาจไปมากอะทักทายกันเพิ่นก็ว่าฝนสิมาเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ กินกาแฟก่อนจังน้อยนะมันสิเย็นก่อนไข่ตุ๋นแฟมิลี่เนาะค่ะเนาะ อ่าพาเลยแล้วว่ารอตรวจสอบน้ำบ่เนาะค่ะคุณไข่ตุ๋นเนาะค่ะเนาะยินดีนะคะเนาะค่ะพี่น้องเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ขึ้นก็ขึ้นฮอดเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะก็เลยอยากขึ้นมาเห็นหน้า ได้หากับอายหัวใจได้ สัญญา เพิ่นเสียงเพิ่นห้องเนาะค่ะเนาะอายายทองปอนนั่งอยู่มิดผู้เดียวอยู่เทิงเถียงนาเนาะค่ะนั่งไล่อยู่เทิงเถียงนาเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเนาะค่ะบ่ได้อยู่ในสมหวังยุพินเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะยินดีต้อนรับด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณท่าน เอ ไอ คุณ เพิ่นก็เอาขึ้นมารับการตั้งท่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ตั้งท่าสตรีมเนาะค่ะก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อดีใจนำเนาะค่ะคุณไทยคุยกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอะไรก็เป็นกำลังใจให้กันคือกันคือเก่าคือเดิมเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมเด้อค่ะ ใส่เป็นบางคำเนาะค่ะเนาะเพ่งก็ได้ เพ่ง ทักทายกันได้เนาะค่ะขอบคุณมากๆนะคะ มีแต่ลมขับคือกันเนาะค่ะเนาะมีแต่ลมคือกันเนาะค่ะ ห้องไลน์นะคะ สวัสดีทุกคนเป็นเพื่อนกันได้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะคุณทินเนาะค่ะเนาะกับบ่ฮู้เอาลงไปในโคกแล้วเขาก็เอาปนนี่เทลงแล้วก็ข้าวคั่วหอมๆใส่เนาะค่ะเนาะ โอ้ยสุดยอดเลยเนาะค่ะแซ่บเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าฝนสิมาเนาะค่ะ ไข่ตุ๋นเนาะค่ะเนาะขอบคุณคุณจริงบ้านภูมิเด้อค่ะเด้อขอบคุณคุณจริงเนาะค่ะเนาะที่มาเป็นกำลังใจยายทองปอนนะคะเนาะขอบคุณมากๆนะคะ มื้อนี้มื้อนี้ยายทองปอนยังบ่ทันได้ โอ้คุณศรีใสมาลัยทานก็สวัสดีเช่นกันค่ะ ผมถอนหญ้า ลมธรรมชาติ สายลมโบยโบก เบิ่งคนพี่น้องนกหลายหลายเนาะนกออก บินว่อนเลยนะกับลมเป็นไตเบิ่งบางหนึ่งงานยายทองปอนก็ไป แบบว่า ไปเอาไม้ <laughs> ขึ้นรถแล้วค่ะขอคนมาเฮ็ดกับพึ่งลมมื้อนี้ลมรู้สึกว่าลม ลมอย่างแห้งจังหน่อยพ่อพ่อพ่อลมเศร้าไปก็สิมีฝนมาตาม ตามหลัง ผู้สาวให้ใจ หา ของใจของสอยเนาะค่ะเนาะก็ไปเที่ยวห่างไปนางห่างเนาะค่ะไปยางห่างเนาะค่ะพี่น้องเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ขึ้นก็ขึ้นฮอดเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะก็เลยอยากขึ้นมาเห็นหน้า ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะคุณไข่ตุนนะคะคุณไข่ตุนก็มาทักทายส่งกำลังใจขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ เพื่อนๆได้ยังกินข้าวเนาะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะได้ยังกินข้าวเที่ยงแล้วจ้า เราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเสียงลมธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องเอ้ยลมธรรมชาติเบิ่งพี่น้อง หันไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะเนาะค่ะเนาะทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะทักทายเพื่อนๆ อยู่ในห้องคุณสำลิดเนาะค่ะเนาะคุณสำลิดชำนาญเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ กินกาแฟก่อนจังน้อยนะมันจะเย็นก่อนกำลังรับชมเนาะค่ะเนาะ สะดวกเข้ามาทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อทักทายกันได้ยินดีต้อนรับเด้อค่ะกินเอาลงไปในโคกแล้วเขาก็เอาปนนี่เทลงแล้วก็ข้าวคั่วหอมๆใส่เนาะค่ะเนาะ โอ้ยสุดยอดเลยเนาะค่ะแซ่บเนาะค่ะเนาะ คุณไม้มาเวลนะคะเนาะกำลังรับชมจ้าสวัสดีค่ะคุณเมียคุณไม้มามาเวล